หนังสืออ่านเพิ่มเติม มานะมานี ชั้นประถมศึกษาปีที่สอง บทที่สิบเอ็ดถึงสิบห้า บทที่สิบเอ็ด มานีรับประทานขนมตาล โรยมะพร้าว หมดชิ้นแล้ว ก็มานั่งดูภาพในหนังสือ เห็นภาพขนมหลายอย่าง สีสวยน่าอร่อย จึงชี้ให้แม่ดู แม่กำลังแกะก้อนน้ำตาลออกจากชาม ใส่ลงในหม้อน้ำ ที่กำลังเดือด มานีเห็นแม่ลุกมาดูไม่ได้ จึงถือหนังสือ คลานเข้ามาให้แม่ดูใกล้ๆ แม่กลัวมานีจะชนขันน้ำและถ้วยแก้ว จึงบอกให้หยิบไปวางไว้ห่างๆ แม่ดูรูปขนมสิคะ สีสวยน่ากินจัง แม่ดูรูปแล้วยิ้ม ถามมานีว่า นั่นหนังสือของใครจ๊ะ ครูไพลินให้ยืมมาค่ะ มานีตอบ แม่จึงเตือนมานีให้ระวังอย่าทำหนังสือของครูขาด และถามมานีว่า รู้จักขนมอะไรบ้าง ขนมกล้วย ขนมเทียน ข้าวเหนียวเปียก ขนมบัวลอย มานีตอบ มานีรู้จากหนังสือหรือจ๊ะ แม่ถาม ครูไพลินบอกค่ะ แล้วยังบอกว่า ขนมส่วนมากทำด้วยแป้ง น้ำตาล และมะพร้าว มานีตอบ ใช่สิลูก ขนมบัวลอยที่แม่กำลังทำอยู่ ก็ใช้แป้ง น้ำตาล และมะพร้าวเหมือนกัน แม่พูดพร้อมกับเอาส้อมเขี่ยน้ำตาลในหม้อ มานีจะช่วยปั้นแป้งขนมบัวลอยให้ไหมคะ มานีพูด ดีสิ แม่จะได้เติมถ่าน ไฟจวนจะดับแล้ว แม่บอกพร้อมกับเลื่อนถาดแป้งให้มานี ขนมบัวลอยใช้น้ำตาลทรายได้ไหมคะ มานีถาม ได้จ้า แต่ใช้น้ำตาลมะพร้าวอร่อยกว่า แม่ตอบ อ้อ น้ำตาลที่แม่ใช้นี่ทำจากมะพร้าวหรือคะ ถ้าอย่างนั้นน้ำตาลทรายทำจากอะไรคะ มานีถาม ทำจากต้นอ้อยจ้ะ แม่ตอบ แม่คะ แป้งลอยขึ้นมาแล้ว มานีขอชิมหน่อยนะคะ มานีพูดพร้อมกับเอาช้อนตักขนมใส่ปาก พอขนมถูกลิ้น มานีก็ร้อง อุ๊ย ร้อนจัง ทีหลังจะชิมอะไร ต้องตักใส่ถ้วย รอให้เย็นก่อนนะจ๊ะ แม่สอน บทที่สิบสอง เช้าวันอาทิตย์ อากาศสดชื่น มานะมานีจะไปดูเรือในแม่น้ำ จึงพากันเดินไปตามริมคลอง น้ำในคลองใสสะอาดและไหลลงสู่แม่น้ำ เขาทั้งสองเดินข้ามสะพาน ผ่านหน้าโรงเรียนและสถานีตำรวจ พอเดินไปถึงวัด เขาเห็นเด็กกลุ่มหนึ่งกำลังเล่นขายของอยู่ข้างกองทรายหน้าวัด ใกล้ๆกองทรายมีกองอิฐหักๆ เด็กบางคนใช้เศษอิฐหักทำเป็นรูปต่างๆ บางคนก็เล่นทราย พอดีพระสงฆ์เดินผ่านมา มานะมานีก็ยกมือไหว้ พระสงฆ์ยิ้มพอใจที่เด็กทั้งสองมีกิริยามารยาทดี มานะมานีเดินต่อไปถึงตลาด คนในตำบลนี้ชอบไปซื้อของที่ตลาดริมน้ำ เพราะมีของสดและของแปลกๆหลายอย่าง บุหรี่ กาแฟ และของกินก็มี เขาทั้งสองเห็นเรือแล่นผ่านไปมาจำนวนมาก มานีชอบดูเรือโยงจูงเรือบรรทุกข้าวเปลือก ข้าวสาร และสินค้าอื่นๆ เรือบางลำขายผักและผลไม้อยู่ริมฝั่ง บางลำแยกไปขายในคลอง มานีมองเห็นขยะลอยอยู่ในน้ำ จึงพูดว่า ทำไมเขาจึงทิ้งขยะลงในแม่น้ำนะ นั่นสิ มานะพูด ครูสอนนักเรียนไม่ให้ทิ้งสิ่งของลงในแม่น้ำลำคลอง เพราะจะทำให้น้ำสกปรก เมื่อนำมาใช้อาจเป็นพิษได้ ทำอย่างไรคนอื่นๆจึงจะไม่ทิ้งล่ะคะ มานีถาม ควรมีป้ายห้ามทิ้งขยะมาปักไว้ มานะบอก ถ้าเขาไม่เชื่อจะทำอย่างไรคะ มานีถามต่อ ถ้าไม่เชื่อก็จะถูกจับและเสียเงินหลายบาทด้วย มานะตอบและพูดต่อไปว่า แต่พี่อยากให้ทุกบ้านมีถังขยะ จะได้เลิกทิ้งขยะในแม่น้ำหรือตามข้างถนน เพราะแม่น้ำและถนนเป็นสาธารณสมบัติ ทุกคนจะต้องช่วยกันรักษา เขาทั้งสองเห็นเด็กกลุ่มหนึ่งกำลังเอาโคลนปากันจนตัวเลอะเทอะ หน้าตามอมสกปรก บางคนกระโดดน้ำแล้วว่ายน้ำเล่น บางคนว่ายออกไปไกลฝั่งมาก คนซักผ้าที่ริมฝั่งต้องคอยเตือน มานีนึกสนุกอยากว่ายน้ำเล่นบ้าง แต่ไม่มีผ้ามาผลัด จึงชวนมานะกลับบ้าน บทที่สิบสาม เช้าวันเข้าพรรษา ประชาชนจำนวนมากไปทำบุญที่วัดจนเต็มศาลา เพราะเป็นวันสำคัญทางศาสนา เมื่อพระฉันอาหารเช้าเสร็จแล้ว ผู้ใหญ่บ้านแจ้งให้ทราบว่าวันนี้ทางอำเภอเชิญชวนให้ประชาชนปลูกต้นไม้ จึงขอให้ชาวบ้านร่วมมือกันปลูกต้นไม้ข้างกำแพงวัด ทางอำเภอจะให้ลูกเสือนำต้นไม้มาให้ เด็กๆได้ยินก็ดีใจที่จะได้ปลูกต้นไม้ เพราะรู้ว่าต้นไม้ช่วยให้อากาศดี ถ้าอากาศเสียมากๆ มนุษย์ก็ตาย สัตว์และพืชก็ตาย ต่างนึกถึงคำขวัญที่ว่า อากาศเป็นพิษ ชีวิตจะสั้น ต้นไม้เท่านั้น ทั้งกันและแก้ เมื่อผู้ใหญ่บ้านแจ้งให้ทราบแล้ว ประชาชนก็ช่วยกันถางหญ้า เตรียมหลุมสำหรับปลูกต้นไม้ และหาไม้ไผ่มาทำรั้ว พอรถยนต์บรรทุกต้นไม้มาถึง ลูกเสือก็ช่วยกันขนลง แล้วแจกให้ประชาชนปลูก วีระ มานะ และสมคิดปลูกมะม่วง ดวงแก้วปลูกน้อยหน่า มานีและชูใจปลูกกุหลาบ เมื่อมีดอกจะได้ใช้บูชาพระ พวกผู้ใหญ่ช่วยกันปลูกต้นไม้หลายชนิด บางชนิดมีผล บางชนิดมีใบหนา ให้ร่มเงาเป็นที่อาศัยพักร้อนของคนที่มาทำบุญ หรือคนที่ผ่านไปมา ทุกคนร่วมมือกันด้วยความเต็มใจ เพราะทุกคนทราบดีว่าต้นไม้มีประโยชน์มาก ให้ทั้งดอกทั้งผล ทำให้อากาศสดชื่น และช่วยให้ฝนตกตามฤดูด้วย วันนี้ทำไมปิติไม่มา วีระถามมานะ ปิติต้องอยู่ดูเจ้าแก่ เพราะมันไม่สบาย มานะตอบ เจ้าแก่เป็นอะไร วีระถามต่อ ยังไม่รู้ ปิติบอกว่ามันไม่ยอมกินน้ำกินหญ้า มานะตอบ ถ้าเจ้าแก่สบายดี ปิติคงต้องมาปลูกต้นไม้วันนี้เป็นแน่ เพราะปิติชอบปลูกต้นไม้มาก เขาเคยบอกว่าอยากปลูกต้นมะม่วงไว้ในวัดให้มากๆ พอมะม่วงมีลูกจะได้ขอพระกินบ้าง วีระพูด ทุกคนหัวเราะชอบใจ บทที่สิบสี่ ปิติเดินเข้ามาในห้อง ท่าทางไม่รื่นเริงเหมือนทุกวัน ครูไพลินจึงถามว่า วันนี้ทำไมปิติจึงมาโรงเรียนสาย ปิติตอบว่า เจ้าแก่ตายแล้วครับ ผมจึงต้องช่วยพ่อฝังมันที่โคนต้นไม้หลังบ้าน มานีตกใจร้องว่า อ้าว เจ้าแก่ตายแล้วหรือ น่าสงสารจริง เธอคงเสียใจมากนะ เพราะเธอรักมันเหลือเกิน ปิติน้ำตาไหล ครูไพลินจึงเช็ดน้ำตาให้ แล้วถามว่า เจ้าแก่ป่วยเป็นอะไรตาย พ่อบอกว่ามันแก่มาก มันตายเอง ไม่ได้เจ็บป่วยเป็นโรคอะไร ปิติตอบ ถ้าปิติพามันไปหาหมอที่โรงพยาบาล ให้ตรวจรักษาและฉีดยา เจ้าแก่อาจจะไม่ตายก็ได้ ชูใจพูด ครูไพลินอธิบายว่า เจ้าแก่เป็นสัตว์ ต้องไปหาหมอรักษาสัตว์ หมอรักษาคนช่วยไม่ได้ ดีนะ ที่เจ้าแก่ไม่ได้ตายเพราะโรค ไม่เช่นนั้นปิติและทุกคนในบ้าน จะต้องไปให้หมอแนะนำวิธีป้องกันไม่ให้ติดโรคจากสัตว์ เวลามานีไม่สบาย พ่อพาไปหาหมอ บางทีก็พาไปปลูกฝี หรือฉีดยาป้องกันโรคระบาด มานีพูด เมื่ออาทิตย์ที่แล้ว ก่อนป้าจะพาดวงแก้วไปเยี่ยมญาติที่ต่างจังหวัด ป้าก็พาไปปลูกฝี ดวงแก้วพูด พร้อมกับเปิดแขนเสื้อให้เพื่อนดู ครูไพลินมองดูปฏิทิน แล้วบอกนักเรียนว่า สัปดาห์นี้จะเชิญหมอมาคุยกับนักเรียน เรื่องวิธีป้องกันและรักษาโรคต่างๆ เช่น หวัด ตาแดง คนที่เป็นหิดและเหาจะได้ถามวิธีรักษาด้วย ผมรู้สึกปวดศีรษะและคัดจมูก สงสัยว่าจะเป็นหวัด โรงเรียนเลิกแล้ว คงจะต้องไปซื้อยาที่ร้านขายยา สมคิดพูด พร้อมทั้งหยิบผ้าเช็ดหน้าปิดจมูก เพราะกลัวจะจามรดคนอื่น สมคิดไม่ควรจะไปซื้อยาแก้ปวดศีรษะรับประทานเอง ควรจะไปให้หมอตรวจเสียก่อน แล้วหมอจะสั่งยาให้ ครูไพลินแนะนำ และบอกต่อไปว่า วันนี้ต้องระวังตัว อย่าไปเล่นกลางแดด เดี๋ยวจะปวดศีรษะมากขึ้น และอย่ารับประทานน้ำแข็ง โรงเรียนเลิกแล้ว ให้คุณพ่อรีบพาไปหาหมอ เดี๋ยวครูจะไปหยิบยาให้รับประทานก่อน แล้วครูไพลินเดินออกจากห้องไป สมคิดพูดกับดวงแก้วเบาๆว่า คุณครูไม่ให้กินน้ำแข็ง ของชอบของฉันเสียด้วยสิ บทที่สิบห้า แม่ของมานีไปตรวจสุขภาพที่โรงพยาบาลประจำอำเภอ มานะและมานีไปกับแม่ด้วย เพราะเป็นวันเสาร์ไม่ต้องไปโรงเรียน เขาพบชูใจกับย่าและปิติกับพ่อ วันนี้มีคนจำนวนมากมารับการตรวจที่โรงพยาบาลประจำอำเภอ บางคนเป็นไข้ต้องห่มผ้าหนาๆเพราะหนาว บางคนปวดท้อง หมอตรวจและให้ยารับประทานแล้วกลับบ้าน เด็กคนหนึ่งตกต้นพุทรา พ่อของเขาสงสัยว่าแขนจะหักจึงพามาหาหมอ ชายคนหนึ่งถูกกระจกบาดเท้าเดินไม่ได้ ญาติต้องหามมาให้หมอเย็บแผล มานีจึงถามชูใจว่า เธออยากจะเป็นหมอ เธอกล้าเย็บแผลหรือ ชูใจบอกว่า ฉันทำได้ ฉันอยากช่วยหมอจังเลย ฉันก็ช่วยหมอได้ ปิติพูด เธอจะช่วยหมอทำอะไรล่ะ มานะถาม ช่วยหยิบของให้หมอไงล่ะ ปิติตอบ มานีพูดว่า เธอไม่ต้องช่วยหมอหรอก อย่าซนจนแขนหัก ต้องมาให้หมอรักษาก็แล้วกัน หญิงคนหนึ่งนั่งอุ้มลูกตัวเล็กๆ และยังมีนั่งอยู่ข้างๆอีกหลายคน ปิติเห็นก็จำได้ จึงเล่าให้เพื่อนฟังว่า หญิงคนนั้นสร้างบ้านอยู่ใกล้ต้นไทรริมสระหลังบ้านปิติ เขายากจนมาก ไม่สามารถหาเงินมาเลี้ยงลูก ให้กินดีอยู่ดีได้ ลูกๆจึงมีสุขภาพไม่ดี พ่อของเด็กไปไหนละจ๊ะ ชูใจถามปิติเบาๆ ตายเมื่อปีที่แล้ว ปิติตอบ มานะมานีและชูใจรู้สึกสงสารครอบครัวนี้มาก เขาเห็นหญิงคนนั้นผอม หน้าตาเหลือง เสื้อผ้าเก่า ลูกๆก็ผอมและสกปรก บางคนนั่งหลับ บางคนก็ดูดนิ้ว ตามแขนขามีรอยยุงกัด แสดงว่านอนไม่กางมุ้ง ปิติเข้าไปถามว่า ป้ามาทำไมครับ พาลูกๆมาตรวจจ้ะ และจะมารับแจกยาด้วย หญิงคนนั้นตอบ